ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายตื่นเต้นลี้ลับเร้าใจจนคุณต้องหวาดผวา จะบทประพันธ์ของทิพวรรณแสวงผล แร่โลหะคล้ายเหล็กชนิดนั้น เมื่อถูกเรียกด้วยพลังฌานของฤาษี ผู้ทรงฤทธิ์ จนแร่เหล็กมีวิญญาณ และอิทธิปาฏิหาริย์ล่องหนหายตัวได้ เป็นธาตุอันศักดิ์สิทธิ์มีอานุภาพเหนืออาคมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมของใครก็ตาม ก็ไม่สามารถบีบบังคับให้เหล็กไหลอันนี้ยอมจำนนได้ จะมีก็แต่คำเชิญอันไพเราะและถูกต้องเท่านั้น ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ จึงจะสามารถทำให้ธาตุมหัศจรรย์นี้ มาอยู่ในความครอบครองได้ และใครล่ะ จะได้เป็นเจ้าของ เหล็กไหล คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เหล็กไหล
ผมไม่ได้ทรัพย์สมบัติอะไรเลยสักอย่างอ่ะ
คงอย่างลือนะ พูดอะไรไม่ได้จะเรียกร้องเอาแต่สมบัติสมบัติสมบัติอย่างเดียวอ่ะ ก็ว่ารู้นี่นะว่าความสามารถของลือนะมังอ่องลอยปัญญานิ่ม ยังจะมีหน้ามีตามาเรียกหาทรัพย์สมบัติจากอ้วอีกเหรอฮะ
ไม่ให้ความยิ่งใหญ่กับสมบัติ พ่อกับลูกเมียใหม่ก็ไปทำกันเองเลย
ไอ้จงคก
<laughs> อย่าโกรธเกรี้ยวกราดผมเลย คนเรา มันโตด้วยกันกันทุกคนแล้วนะ เป็นใครเขาก็ต้องพูดอย่างผมนี่แหละ ใจผมเสี่ยงตายกับตำรวจผมไม่ยอมหรอก
พวกมึงไม่ใช่ลูกวัวเว้ย ฮะ หรือต้องการสมบัติสักเท่าไหร่วะ
อย่างน้อยก็ต้องยกสวนยางให้พันไร่ให้ผม
สองคก
<laughs> สวนยางที่ผมเรียกร้อง มันยังน้อยเกินไป ผมรู้นะว่าพ่อเนี่ยรวยมหาศาลแค่ไหน กับเงินที่ได้มาจากการทุจริตผิดกฎหมายทั้งหลาย ถ้าอยากให้ผมเสี่ยงตายข้ามประเทศแล้วก็ ต้องจ่ายให้ผมครึ่งหนึ่ง
มากไปแล้วนะเอาทรงคุกนะ ไม่เคยมีใครกล้าเรียกร้องเอากับว่าอย่างนี้นะนี่เลิก
<laughs> คนอื่นเขาไม่ต้องเรียกร้องพ่อก็เต็มใจยกให้กันอยู่แล้วนี่ พวกนะ ก็สบายแต่ผมนี่เสียลำบาก ถ้าทำตามข้อตกลงของผมก็โอเคครับ ถ้าคิดแต่ใช้แล้วทำเฉยไม่จ่ายผมก็เสียใจ
เฮ้ยไอ้สองคุกเดี๋ยว ไอ้ลูกนอกเบ้าหลวม
เออ คุณไปเรียกร้องเอาสมบัติจากเฮียโฮเหรอฮะ
ก็มันถึงเวลาแล้ว ที่ผมจะก่อร่างสร้างตัวอยู่บนถนนนักเลง ถ้าผมไม่มีเงิน แล้วผมจะเอาอะไรมาจ้างอาจารย์ล่ะฮะ
<laughs> คุณคิดถูกต้องแล้ว เอ้ยควรจะแยกตัวคุณเองออกมาจากเป็นใหญ่ได้แล้วเออ ว่าจะเป็นสมมุติรับใช้เมื่อไหร่จะรวยอ่ะฮะ
ก็นั่นน่ะสิ อาจารย์ต้องสนับสนุนผมนะ
<laughs> ใช่สิ อาจารย์ต้องช่วยคุณเต็มที่อยู่แล้ว
จริงๆนะ อาจารย์ต้องร่วมมือกับผม ทุกอย่างจะต้องเป็นความลับสุดยอดเข้าใจไหม ถ้าเรื่องของเราสองคนรู้ไปถึงหูของพ่อแล้วก็
นี่ เราสองคนน่ะมีหวังโดนเก็บอย่างแน่นอนเลยคุณ อย่าทรยศผมนะ
ผมสัญญานะ ว่าจะร่วมมือกับอาจารย์ไม่มีคำว่าทรยศแน่นอน
<laughs> คราวนี้ คุณมีอะไรไหมผมรับใช้บอกไปเลย
ผมขโมยมาเพียบเลย เอาไปเก็บไว้ในโกดังของอาจารย์ทั้งหมดแล้ว <laughs> มือระดับผมแล้วนะ
<laughs> เยี่ยมมากเลยคุณเยี่ยมมาก ทำแบบนี้บ่อยๆนะรวยรวยรวยอย่างเดียว
ผมไม่ได้ต้องการแค่คำชมจากอาจารย์หรอกนะ
คุณก็ยังต้องการอะไรจากผมอีกเหรอฮะ ผมช่วยคุณมามากแล้วนะ
คุณพิมพ์คนที่ผมรัก ได้มั่นกับตำรวจคนนั้น ข่าวการมั่นหมายของคนทั้งคู่ลงในหนังสือพิมพ์ ทำให้ผมแค้น แค้น ผมสาบานว่า จะแยกคนทั้งคู่ออกจากกันให้ได้ อาจารย์ต้องช่วยผมในเรื่องนี้
<laughs> เฮ้ยได้สิเฮ้ยแต่ว่าคราวนี้นะ เราต้องใช้ผงกระดูกผีจิตป่าช้า มาเข้าพิธีทางไสยศาสตร์
ผงกระดูกผีเจ็ดป่าช้า
เห็นอะไรในหม้อดินใบใหญ่นี้ไหมคุณเห็นไหม
หม้อดินที่มีผ้ายันปิดไว้เนี่ยเลยอาจารย์
<laughs> นี่แหละ
เห็นแล้วครับอาจารย์ เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย สีขาวเทาดำ ปะปนกันอยู่เต็มหม้อเลย กลิ่นเหม็นอย่างร้ายกาจ
นี่แหละเขาเรียกว่าผงกระดูกผีเจ็ดป่าช้าเลยสิคุณ
ผงกระดูกผีเจ็ดป่าช้า พระช่วย
เราจะเริ่มทำพิธีกรรมทางไสยศาสตร์กันเดี๋ยวนี้เลยคุณ คุณไปจุดธูปเทียนบนหิ้งหัวกะโหลกนู่นได้แล้วไป ผมจะนั่งหลับตาอ่านคาถามหาเวทดำ
ได้เลยครับอาจารย์ ธูปเทียนผมจุดให้ นั่งหลับตาท่องมนต์ดำไปได้เลย
ดีมาก โอ้บลุกุกุลุวะบุลุโอ้
อาจารย์รีบท่องคาถาให้สำเร็จนะ คราวเนี้ย ผมจ่ายเงินไม่อั้นเลยละ แยกคุณพิมพ์จากนายสุภเชษฐ์ให้ได้ แล้วใช้คาถาเรียกเธอมาหาผมที่นี่เลย ผมไม่ยอมให้เธอเป็นของชายอื่นเด็ดขาด อาจารย์ จะเรียกลมพายุมาสิ ผมไม่เรียกคุณพิมพ์
เฮ้ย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 นั่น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 อะไรวะเหล็กสีดำเฮ้ยเหล็กสีดำลิ้วลอยเข้ามาหาใครแล้วเฮ้ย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 ไปไปไปไงไปนะเหล็กผีสิงเฮ้ยบอกให้ไปไปดูนี่เฮ้ย
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์เห็นอะไรยังไงโวยวายลั่นสำนักเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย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 เหล็กสีดำเว้ยเฮ้ยเฮ้ยมันต้องมันมันต้องเป็นเหล็กสีดำผีสิงแน่เลยเว้ยเฮ้ยออกไปนะออกไปออกไปถ้าไม่ออกไปแล้วก็ข้าจะจัดการด้วยคาถาเวทมนต์ดำโอ้
อาจารย์ครับอาจารย์
โอ้
อาจารย์อาจารย์โดนฟ้าผ่า
โอ้โห
อาจารย์นาคิน เป็นยังไงมั่งโถ่ ตัวไม่ดำเกรียมเลย
อ่า ส่งคุกเฮ้ยนี่ ลูกขโมยของอ้วมาใช่ไหม
เออพ่อฮะนี่นี่พ่อปืนมาด้วยเหรออย่าอย่านะผมเปล่านะพ่อ
อ่านี่ลือกับหมอผีสมคบกับทรยศว่า แล้วไหนวะไอ้หมอผีนาคิงนะมันอยู่ที่ไหน นี่ละ ว่าจะไล่จากกลางส่งมังลงไปนรกให้สะใจอ้วนสักทีแล้ววะคราวเนี้ย บอกมานะส่งคุก อาจารย์ของลืออยู่ที่ไหน กบลังอยู่ที่ไหน
นั่นนั่นนั่นยังไงหมอผีนาคินกลายเป็นผีไปแล้ว นั่งตัวดำเป็นเถ้าถ่านอยู่ตรงหน้าหิ้งหัวกะโหลกโน่นอ่ะ
ฮะเฮ้ย เฮ้ย ทำไม ทำไมหมอผีนาคิงมันถึงได้เป็นแบบนั้นไปล่ะวะ
ก็เขาโดนฟ้าผ่าตายนะสิ
ลมฟ้าผ่าละฮะ ฟ้าผ่า ลีว่าลีลี สมน้ำหน้ามันอยากคิดคบเธอยกต่ออ้วนนะเฮ้มันถึงต้องตายแบบนี้
โอ้ย
เฮ้ยไอ้สองคุก ลงฟ้าผ่าตายคงอะ อย่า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 ผ่าวะนะอย่าผ่าวะนะเว้ยฮะฮะฮะอย่าอย่า
พ่อครับ
อืม
เอ๊ะนั่นพ่อทำอะไรล่ะครับ
โอ้กำลังจัดบ้านนะลูกแหมวันนี้จะมีแขกพิเศษมาหาเรา
แขกพิเศษ ใครล่ะครับพ่อ
เพื่อนของพ่อเองลูกแต่ว่าเขากับครอบครัวน่ะ เข้าไปทำงานในกรุงเทพหลายปีนานๆจะกลับมาเยี่ยมบ้านสักครั้งลูกไม่รู้จักเขาหรอก
แต่เพื่อนบ้านของพ่อทุกคนเนี่ยผมรู้จักหมดเลยนะครับ
ใช่ แต่เพื่อนคนนี้ของพ่ออยู่อำเภอโพนพิสัย เราเป็นทหารรุ่นเดียวกัน ปัจจุบันเขาไปเป็นนายตำรวจ ได้ภรรยาเป็นคนโนนไทย มีลูกสาวคนเดียว พ่อเคยเห็นลูกสาวเขาตอนยังเป็นเด็กๆนะ ส่วนภรรยามักไปทำงานต่างประเทศกับญาติพี่น้อง นานๆจึงจะกลับเมืองไทย พ่อเคยเห็นภรรยาเขาเพียงครั้งสองครั้งเท่านั้นน่ะ
โอ้โหนี่พ่อคุยประวัติเพื่อนคนนี้ของพ่อซะยาวเลยนะ
อืม
คงจะมีอะไรที่พิเศษกับเพื่อนคนอื่นใช่ไหม
ใช่ถูกแล้วลูกเพื่อนพ่อคนนี้เขาชอบสะสมวัตถุโบราณ
ชอบสะสมวัตถุโบราณเหรอ
อืม
ก็ไม่จะมีไม่เห็นมีอะไรพิเศษกว่าคนอื่นเลยนี่นา
<laughs> พิเศษสิลูกเพราะว่าพ่อจะให้เขามาดูเหล็กไหลของเรายังไงล่ะ
พ่อ
คุณท่านกับคุณสุภเชษฐ์พากันไปไหนล่ะคะ
เห็นบอกว่าจะไปหาเพื่อนนะจ๊ะ
ไกลไหมล่ะคะ
น้าถมถามทำไมกันจ๊ะจะลาไปไหนอีกงั้นเหรอ
<laughs> อุ๊ยเปล่าหรอกค่ะที่ดิฉันถามคุณพิมพ์ก็เพราะว่าจะได้ทำอาหารไว้เผื่อท่านกับคุณสุภเชษฐ์ด้วยยังไงล่ะคะ
อ๋อเหรอไม่ต้องทำเผื่อหรอกนะน้าถม
อ้าวทำไมล่ะคะ
คุณพ่อกับคุณสุภเชษฐ์เขาไปต่างจังหวัดนะจ๊ะ ก็คงจะไม่กลับมาง่ายนักหรอก
อ๋อเหรอคะไปราชการอีกใช่ไหมคะคุณพิมพ์
ก็ไม่เชิงนะจ๊ะ ฉันก็ไม่ได้ถามอะไรท่านมากหรอก
เอ๊ะคราวนี้ทำไมคุณไม่ไปด้วยล่ะคะ
ฉันเหนื่อยมากเลยนะจ๊ะกลับจากใต้มาคราวนี้น่ะทำให้อยากพักผ่อนสักระยะหนึ่งไม่อยากเดินทางไกลอีกอย่างหนึ่งนะมหาวิทยาลัยใกล้จะเปิดเทอมแล้ว
อ๋อที่แท้ก็เป็นแบบนี้เองพักผ่อนมากหน่อยก็ดีนะคะ
ขอบใจนะจ๊ะที่เป็นห่วง
ดูหน้าตาคุณพิมพ์ซีดเซียวไม่แจ่มใสเลยนะคะ
ฉันน่ะไม่เป็นอะไรหรอกอย่าวิตกไปเลย ว่าแต่อาหารมีพอไหมล่ะถ้าไม่พอจะให้เงินออกไปซื้อ
อุ๊ยถ้าได้ก็ดีนะคะเพราะตอนนี้มีคนอยู่กันตั้งหลายคนแล้วอะ
งั้นรอสักครู่นะฉันจะไปหยิบเงินให้
คุณพิมพ์ขึ้นบันไดไปชั้นบนแล้ว สบายเรากับลูกปัดจะได้ออกไปซื้อสิ่งของใหม่ๆมาใช้กับข้าวซื้อของถูกตามตลาดสดสีซะห้าอย่างก็พอ
โอ้โห เขามากันแล้วนั่นไง ลงจากรถเก๋งมาสองคนหิ้วของพลุงพลัง โอ้โห เชิญครับเชิญเชิญบนเรือเลยครับเชิญ
เออสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีคุณเออเชิญครับเชิญดื่มน้ำก่อนแล้วก็พักผ่อนก่อนนะ
ไงล่ะเพื่อน ไม่พบกันนานสบายดีเหรอ
โอ้ยผมก็เรื่อยๆแหละครับคุณไม่เจ็บไข้ได้ป่วยอะไร ความไม่มีโรคย่อมเป็นลาภอันประเสริฐ <laughs> แล้วคุณล่ะครับรู้สึกจะสมบูรณ์ดีนะเนี่ย
เออนี่นี่กำลังจะหาว่าผมลงพุงใช่ไหม
<laughs> ธรรมดาล่ะครับ
อืม
ก็คุณน่ะเป็นคนที่มีอำนาจวาสนาย่อมสมบูรณ์อย่างนี้จริงไหมล่ะ
แหม เข้าใจพูดจริงนะเพื่อน
<laughs>
เป็นไงล่ะ
ฮะ
ไร่นาสาโทยังทำอยู่เหรอ
โอ้ยยังทำอยู่เหมือนเดิมเพิ่มคนงานมากขึ้น
อืมก็ดี ช่วยช่วยกันไป
อืม
ลูกชายของคุณล่ะ ปีนี้เป็นหนุ่มแล้วใช่ไหม
อุ้ยติดทหารปีนี้แหละครับ
อะยังไม่กลับมาเหรอ
กลับมาแล้วอยู่ในสวนโน่นน่ะ ผมให้เขาน่ะเก็บพวกผลไม้มาไว้รับรองคุณกับคณะเชิญพักที่นี่สักระยะหนึ่งนะ
<laughs> โอ้ยกันเองแท้ๆ ไม่น่าจะต้องลำบากลำบนอะไรเลยนี่นะ คุณก็รู้ว่าผมเนี่ยไม่ชอบอะไรที่เป็นพิธีรีตองนักหนา เออ ขอแนะนำนะ
อะอะ
นี่ลูกเขยในอนาคตของผมคุณสุภเชษฐ์
โอ้ย <laughs> ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณเป็นคนที่โชคดีอย่างยิ่งเลย
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับท่าน สวัสดีครับคุณพี่
<laughs> ไหว้พระนะหลานนะโอ้โหเป็นหนุ่มหล่อเลยนะเนี่ย
ยินดีที่รู้จักนะครับน้องชาย
ขอบคุณครับ พอผมคุยถึงทุกท่านให้ผมได้ยินเสมอ จนผมอยากจะรู้จักกันฮะ
พ่อของหลานคุยถึงฉันว่ายังไงบ้าง
ท่านเป็นตำรวจที่ดีมากเลยครับ
<laughs> โอ้โห ยกย่องกันถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ
นอกจากนั้นท่านยังชอบสะสมวัตถุโบราณด้วย
อืมไอ้ใช่นะใช่ ฉันชอบมากเลยในเรื่องอย่างนั้น
พ่อผมยังเชิญท่านมาดูเหล็กไหลอีกด้วยครับ
ถูกแล้วหลานชาย ฉันเองก็อยากจะเห็นเหมือนกันนะ ว่าเหล็กไหลเนี่ยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ได้ยินพ่อของหลานชายเขาคุยไปทางโทรศัพท์ว่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
ผมก็ไม่เคยเห็นเหล็กไหลมาก่อนเลยในชีวิต จึงอยากจะเห็นเหล็กวิเศษเนี้ยมากเลยนะน้องชาย
ท่านกับคุณพี่จะได้เห็นเหล็กไหลนี้แน่นอนนะครับ ตอนนี้ขอเชิญทุกท่านพักผ่อนตามสบายนะฮะ ผมจะไปทำอาหารในครัวก่อน
<laughs> ให้ผมไปช่วยนะน้องชาย เรื่องข้าวปลาอาหารเนี่ย ผมเนี่ยชอบเลยล่ะครับ
ไปช่วยเขาหน่อยก็ดีเลยคุณ ผมจะถือโอกาสเดินไปดูสวนของคุณคำพันธ์เขาสักหน่อย ตอนเย็นค่อยทานกันนะ
โอ้ยชาวบ้านเขาแห่กันมาดูเหล็กไหล ผมกับคุณเพชรก็เลยต้องย้ายจากบ้านสวนโน้นมาไว้ที่บ้านไร่แห่งนี้แหละครับ
อืมก็ดีนะ ที่นี่เนี่ย เงียบสงบห่างไกลจากบ้านเรือนของชาวบ้าน แถมยังพรั่งพร้อมไปด้วยคนงานคอยรักษาดูแล ปลอดภัยไม่ใช่น้อย <laughs> เป็นความคิดที่ดีนะเนี่ย
เออ แล้วนี่เก็บเหล็กไหลไว้ที่ไหนล่ะครับ
อ๋อก็ อยู่ในห้องโถงชั้นสองนะครับ
อ๋อเอางี้ เพื่อไม่ให้เสียเวลา
อ๋อ
เราขึ้นไปดูกันเลยนะไป
เออเออครับตามผมมาทางนี้เลยครับมามามา
เอ่อ ไหนล่ะครับเหล็กอัศจรรย์ที่ว่านั้น
รอสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะไปยกมาให้ดูนะ
มันมีความวิเศษและอัศจรรย์ยังไงบ้างล่ะน้องชาย
อ๋อเรื่องนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ นอกจากใครคนนั้น เขาจะประสบด้วยตัวเองอ่ะอ๋อได้ครับพ่อผมจะออกมาให้ดูแล้ว
พานขนาดใหญ่ที่มีก้อนหินมหึมาสีดำนั่นเหรอน้องชาย
ใช่ครับนั่นแหละครับ
อ่ะอ่านี่วางตรงนี้นี่ไงครับวัตถุอัศจรรย์ที่อยู่ในพานนี่ก็คือเหล็กไหล
ฮะ นี่น่ะเหรอเหล็กไหล
<laughs> เป็นอะไรไปครับฮะ
เออนี่นี่
ฮะ
ผมตะลึงเลยนะเนี่ย
อ๋อเหรอ
รู้สึกกลัวจนบอกไม่ถูกเออบอกบอกตามตรงนะ ผมไม่เคยเชื่อเรื่องเหล็กไหลนี้มาก่อนเลย
เหล็กสีดำ ดูแล้วน่ากลัวยังไงก็บอกไม่ถูกเลยนะครับเท่าที่ผมพิจารณาดูเนี่ยลักษณะคล้ายๆธาตุเหล็กนะคุณ มองไปมองมาบางคราวก็ไม่เหมือนกับเหล็กทั่วไปเลยอ่ะ ก้อนใหญ่โตขนาดนี้ก็คงจะหนักสัก สามสี่ โลนะคุณว่าไหม นี่ขอผมจับดูหน่อยเถอะนะ โอ๊ยโอ๊ยอะไรกันเนี่ยฮะอะไรกัน
เอ้า เป็นอะไรไปหรือคุณรีบชักมือหนีทำไม
ร้อนครับร้อนร้อนราวกับไฟเลยครับ
ร้อนหรือคุณ
ร้อนมากเลยครับท่าน ดูสิดูมือผมสิครับผุพองไหม้เกรียมอ่ะ
ไหนไหน
นี่มันทันตาเห็นเลยนะครับ โอ้ย ปวดแสบปวดร้อนเลยนะครับโอ้ย
เอายาทานไหมครับ
โอ้ย
ผมจะไปเอามาให้
ไม่ต้องหรอกครับนี่ขอบคุณนะน้องชายโอ้ยโอ้ย โอ้ย
เอ๊ะแปลกนะ ทำไมคุณจับเหล็กไหลแล้ว มือจึงพองไหมเออลองจับดูอีกครั้งสิครับนะลองดู
โอ้โอ้ไม่ไม่ไม่ครับ
อ่ะอ้าว
ไม่แล้วแหละผมไม่ลองเสี่ยงอีกแล้วอ่ะ
คุณคำพันธ์บอกว่าเป็นเหล็กอัศจรรย์
เออใช่ครับเหล็กไหลเป็นเครื่องรางของขลังอันแสนวิเศษ เป็นธาตุกายสิทธิ์ที่มีฤทธิ์อานุภาพยิ่งนัก
ผมไม่เชื่อหรอกนะ ผมไม่เชื่อว่าจะวิเศษมหัศจรรย์อะไรอ่ะนี่คุณไปเอาเหล็กเผาไฟมาใช่ไหมล่ะ ผมจับแล้วมือพองทำแบบเนี้ยนี่มันหลอกลวงกันชัดๆเลยอ่ะ
คุณ
นี่คุณกล้าหลอกลวงพวกผมถึงขนาดนี้ใช่เหรอ เผาเหล็กเอามาให้คนอื่นจับร้อนจนมือไหม้พองแบบเนี้ย
เออผมเปล่านะเปล่าทำอย่างนั้นน่ะผมจะหลอกลวงใครทำไมกันเล่า
ผมไม่เชื่อหรอกนะ อมพระมาพูดก็ไม่เชื่อ ท่านครับ คนพวกนี้กำลังหลอกลวงเราเพื่อผลประโยชน์อะไรสักอย่าง
นี่คุณพี่อย่าพูดแบบนี้สิครับไม่ดีเลยฮะ
ใช่
พวกคุณเนี่ยหลอกลวงเราเพื่อเงินใช่ไหม นี่จะขายเหล็กเนี่ยเป็นวัตถุโบราณให้ท่านซื้อใช่ไหม นี่อย่าซื้อเชียวนะครับท่าน
เออใจเย็นๆอย่าวู่วามหุนหันพลันแล่นสิคุณสุภเชษฐ์
ท่านครับนี่อย่าหลงเชื่อคำหลอกลวงของคนกลุ่มนี้เลยนะครับ
คือเราไม่ได้หลอกลวงใครเพื่อผลประโยชน์อะไรเลยนะครับ
ไม่จริงอ่ะ
ไม่ใช่
เหล็กไหลเหรอ <laughs> เป็นเรื่องเหลวไหล
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าคุณไม่เชื่อ ก็อย่าลบหลู่เลยนะ ใจจริงผมเองก็ไม่เคยเชื่อเรื่องเหล็กไหลมาก่อน แต่ผมเป็นคนชอบทดลองแล้วก็พิสูจน์ ถ้าเป็นเหล็กไหลจริง ปืนทุกกระบอกจะยิงไม่ออก ผมได้ยินคนโบราณเขาพูดกันแบบนี้นะ
งั้นคุณก็เอาไปทดลองพิสูจน์ยิงดูสิครับ
คุณคำพันธ์
ถ้าเป็นเหล็กไหลจริง ย่อมทนต่อการพิสูจน์อย่างแน่นอน
นี่คุณกล้าท้าทายพวกผมเหรอ
<laughs> โอ้แน่ละ ผมกล้าท้าทายสิเพราะนี่คือเหล็กไหลธาตุกายสิทธิ์
ผมไม่อยากจะคุยกับแก๊งหลอกลวงต้มตุ๋นน่ะ
คุณพี่ครับ กรุณาอย่าพูดจาหมิ่นพวกผมอย่างนั้นสิครับ
ผมพูดเรื่องจริงนะ
ไม่เอานะคุณสุประเชษฐ์หยุดเดี๋ยวนี้นะ
พวกเนี้ยหลอกลวงให้ผมมือไหม้พองแบบเนี้ยเข้าข่ายทำร้ายร่างกายโดยเจตนา
ท่านผู้ฟังที่รัก เหล็กไหล จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของทิพวรรณ แสวงผล จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกระยาจิรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เหล็กไหลในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ